อ่าเริ่ม อ่า สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ไม่ได้มาโยนบอลลงขวดหาเหวอะไรทั้งนั้นครับวันนี้จะไปงาน Rap Is Now ครับตอนแรกเนี่ยจะมีคนไปด้วยหลายคนฮะแต่ผลสุดท้ายเหลือผมคนเดียวฮะแล้วบอกให้ทำคลิปให้มันสนุกซึ่งแน่นอนฮะเหลือผมคนเดียวไม่สนุกแน่นอนไอตัวฮาๆก็ไม่มากันฮะวันนี้ไปไหนกันไม่รู้งาน Rap Is Now รอบน็อกเอาท์สิบหกคนสุดท้ายครับพี่หลุยโทรมาบอกว่ามึงถ่ายเลยที่จริงวันนี้เป็นวันที่ผมต้องไปถ่ายกับพี่หลุยแต่แบบ แกบอกแกอยู่ที่งานมึงถ่ายเปิดเลยนั่นครับเหลือผมคนเดียวครับถ่ายเปิดถามว่าใครขับรถงั้นเหรอน้องฝึกงานครับ ตากล้องขับรถให้ไม่รู้ทางกันอีกฮะโง่ทั้งคู่ครับทางหลงแน่นอน แล้ววันนี้ถามว่าไป Rap Is Now รู้เรื่องอะไรแรปเปอร์ไหมอ่ะรู้นิดหน่อยมีความรู้นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ไม่รู้เยอะขนาดนั้นแต่ก็แกอยากให้ไปถ่ายงานอย่างงี้โอ้โห tie-in งานสองที่เละเทะพี่หลุยเนี่ยไม่ได้ความเลย
แหม <laughs>
เนี่ยแล้วบังคับกูถ่ายเปิดด้วยจะพูดที่อะไรล่ะ
แล้วเดี๋ยวผมว่าเขาจะเชิญพี่เอกขึ้นไปบนเวทีได้เลย
แล้วกูไม่ขึ้น
ไปแรปโชว์สักเวอร์
กูออก
verse หนึ่งอะไรเงี้ย <laughs>
กูออกงานกูออกงานอ่ะกูกลัวไป เจ เจ มอ ตรงข้าม เจ เจ มอ พูดง่ายฮะแน่นอนผมไม่เคยไปมาก่อนเลย เจ เจ มอ ไม่รู้อยู่ไหนด้วย เจ เจ นี่จตุจักรใช่ไหมย่อมาจากจตุจักรวะ
มันก็มีหลายเจเจนะพี่นะ
ชิบหายแล้วไง โทรหาใครได้มั่งอ่ะอันนี้ Google Map ส่วนตัวผมเลยพี่อ้ำพี่อ้ำ
โอ้โห
เขาสามารถพาไปได้ทุกที่จะรู้ทาง อ่ะแล้วจานอ้ำก็แบบไม่รับโทรศัพท์ไหนโทรหาพี่คิมก่อนสิ
น่า
จะ จะไปเปล่าจะไปเปล่าพี่คิมแหมพูดถึงพี่คิม กูแค้นมากเลยนี่นี่กูถือว่ากูปลดปล่อยเลยนะเรื่องเรื่องนี้กูขอปลดปล่อยเลยนะจำคลิปปีใหม่ได้ไหม
ทำได้พี่
ที่แบบแม่งคอมเมนต์หมดว่าแบบ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกราฟิกผิด
กราฟิกผิด
กราฟิกผิด motion ผิดกูผิดที่จริงไม่ใช่ครับการทำงานของเราเป็นอย่างนี้ครับผมจะอธิบายให้ฟังอันที่จริงแล้วเนี่ยคือผมอ่ะเป็น motion graphic ใช่ไหมเขาก็จะบีบมา editor คือซึ่งเป็นพี่คิมครับพี่คิมก็จะจดมาให้ว่าเออไพ่ออกอะไรไพ่ออกอะไรวินี้ออกอะไรวินี้ออกอะไรอ่าผมก็ทำเป็น alpha alpha คือให้มันโปร่งใสแล้วพี่คิมก็จะไปวางอีกทีหนึ่งซึ่งผมก็ทำตามกระดาษที่เขา list มาให้ซึ่งผมจะไม่ได้ดูฟุตดูอะไรเลยทำเสร็จปุ๊บโยนให้พี่คิมอ่าไปต่อพี่คิมวางไอ้เหี้ยคนวางผิดคือพี่คิมครับไม่ใช่ผมครับ ต้องแยกกันก่อนนะ motion กับ editor คนละอย่างกันนี่เซ็งมากเลยโดนด่าฟรีรุ่นด่าคนเดียวเลยอีกอย่างหนึ่งที่ดอกไพ่ผิดคือดอกไพ่แม่งเยอะมากเลยแล้วกูทำไม่ทันกูก็เลยให้ไอ้ไนท์ทำสำรับไพ่ให้ขึ้นกราฟิกไอ้ไนท์ดันทำดอกผิดอีกกูก็เสือกไม่เช็คอันนี้กูผิด กูไม่ได้เช็คกูวางตามเอ้ยอ๋อมันเขียนแปดมาเออเลขถูกแล้วอ่ะดอกผิดดอกไม่ครบอีกโอ้เละเทะงานวันนั้นรีบมากจริงๆโอ้
มันเร่งนะมันไม่ได้ลงนานแล้ว
มันไม่ได้ on สักทีไงมาชี้แจงแค่นี้ครับที่จริงทั้งคลิปนี้กูกูรอโอกาสบอกบอกทุกคนตอนนี้เลยเนี่ยกูอัดอะกูกูเศร้ามากเลยนะแบบเอ้ยกูทำอะไรไม่ได้เลยเหรออย่างเงี้ยพี่คิมนี่แบบ
<laughs>
เดินไปถามนะแล้วแบบพี่วางไพ่ผิดใช่ไหมเออเออแล้วยิ้มกุ้มกิ่มให้กูแบบ โอ้โห อ่านคอมเมนต์เลยไหมด่ากูคนเดียวเลยไม่ใช่นะ ด่าเออด่าด่าด่าพี่คิมด้วยเออง่ายด่ากูคนเดียวไม่ได้ แหมทำกูแค้นมากเลยเนี่ย โทรหาแกก่อนแกไปเปล่าวันนี้ บอกว่าถ้างานเสร็จจะไป ฮัลโหลพี่เกม อ้าว
เดี๋ยวผู้หญิง
อืมผู้หญิงรับครับฮอตจริงๆโทรไปพวกผู้หญิงรับวันนี้ที่จริงต้องถ่ายคู่กับพี่หลุยไงจับฉลากกันแล้วได้พี่หลุยมานะ
แล้วแล้วแล้วอีกคนนึงเป็นใครพี่
มีสองคน
สองคนเหรอโอ้เป็นแจ็คพอตสองคนด้วย
มีสองคน สองคนบอกเฮ้ยพี่พี่ไปถ่ายแบบเออกินนงกินเนื้ออะไรอย่างงี้ไหมบุฟเฟ่ไม่เอาเนี่ยเนี่ยมาถ่ายแล้วนาวกูไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยเออได้พี่ ตอนแรกกูก็เออออเข้าไปนะไอ้เหี้ยมึงนึกได้ไอ้เหี้ยแกเป็นพิธีกรอยู่บนเวทีไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวดิ โอ้เอาง่ายอย่างงี้เลยเหรอ โอ้ตายให้ไปหาถึงที่ด้วยเนี่ยแทนที่จะแบบนัดเจอกันขึ้นทางค่าน้ำมันน้ำมันไม่ได้นะที่เนี่ย ไม่มีอะไรครับทั้งคลิปฟังกูบ่นอย่างเดียวครับ กูไม่รู้จะทำอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหน
ก็ยังอยู่สยามอยู่เลยเนี่ย
ไปเลยมาเลยเจเจกีน
ไม่
เอ้ยเจเจมัวพี่
ไม่
เอ้ยเจเจมอมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเหลือคนเดียว
ไม่ ก็มันไปไม่ได้อะ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ยังอยู่กับเพื่อนอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ทำไมอยู่อยู่สยาม
ใช่ อยู่ซะ
เพิ่งไปดูงานมาเนี่ย
เพิ่งไปดูงานมามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเกมทิ้งกูแล้วเนี่ย
ไปไม่ได้โอ้ยไปไม่ได้
ไปไม่ได้เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ว่างเลยนะตลอดเลยนะคุณน่ะ
อาทิตย์เนี้ยว่างแต่ก็ไม่ไปวันอาทิตย์กันไง
ไอ้เหี้ยงานจัดวันเสาร์ไอ้สัตว์มึงจะเรียกให้เลื่อนงานเพราะมึงไม่ว่างวันเสาร์ไอ้เหรอโอเคโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าที่จริงวันนี้มีนัดกับเพื่อนหลังจากนี้ด้วยอยากจะบอก
เย็ดเคชวนเพื่อนมา Rap Is Now ดิเฮ้ย
ไม่
เออโอเคโอเคไม่เป็นไรกูแอบอัดคลิปอยู่มึงรู้เปล่าเนี่ย
สู้ๆไปเอ็ก entertain อ๋อเหรอ จริงเหรออ๋ออ๋อเอาน้องมาหากินอย่างนี้นะนะ
จริงๆจริงๆก็มึงปล่อยกูไว้คนเดียวเนี่ยแหละกูเล่นมึงแน่นอน
เลวมาก
โอเค
ทำไปเลยนี่เป็นคนที่เลวมากค่ะแบบว่าวันๆนี้แบบนั่งเล่นเกมไม่พอโยนงานให้คนอื่นด้วย
เดี๋ยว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 
ห้ามตัด
เขาเพิ่งแก้ตัวไปเมื่อกี้
ห้ามตัด
กูเพิ่งแก้ตัวไปตะกี้งานตะกี้โอ้โหงานปกตินี่งานหลักผมนะฮะไอ้ไนท์ไนท์นี่แบบฝากฝากนิดฝากหน่อยโอ้โหชักสีหน้านะฝากเอ้ยเอ้ย
ฝ่ายที่ผ่านบ่อยอะไรอย่าไม่อย่าโยนอย่าโยนอย่าเมื่อเสาร์อาทิตย์ก็แบบออกมาเจอเพื่อนมันก็ไม่ได้ต้องลากจิกหัวกลับไปทำงานเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ได้จิกหัวกลับไปทำงานเฮ้ยนี่ไม่นัดเจอสังสรรค์นะโอ้โหไม่ได้นะเดี๋ยวนี้
ไปไป entertain ด้วยตัวเองนะเบสนะ
เอ้ยโอ้โหไป entertain มีกูคนเดียวอ่ะทั้งคลิปไอ้เหี้ยเอ้ยนั่งบ่นอยู่ในรถเนี่ย
ไม่ก็นี่ไงให้ทอยไปด้วยไง
เอาทอยมันถ่ายไงตอนนี้แม่งก็ขับรถอยู่ โอ้โห
ไม่ให้ทอยชงไง
อ๋อนี่มึงความคิดมึงนะโอเคโอเคไว้คุยกัน
โชว์อะ ผ่านไปอีกหนึ่งคน
นะครับ ผ่านอีกหนึ่งคนนะไม่เหลือ
โหยหาความรักความเมตตา
มึงก็โดนบังคับมาเอาจริงๆเอ้ยแต่จริงๆก็อยากไปงานเขา
โอ้ยรถเนี่ยก็อืมติดนะฮะยังขยับไม่ถึงหกเจ็ดโล
นี่
<laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยฮะอยู่ที่เดิมครับตอนเนี้ยนี่อยู่หน้าสำนักงานเขตห้วยขวางไอ้เหี้ยตะกี้อยู่อยู่ตรงหัวโค้งอ่ะกลับไปพูดเรื่องบริษัทต่ออยู่ปีหนึ่งสนุกมากถามว่าอะไรสนุกมากโอ้เวลางานเดือดๆอย่างเงี้ยอย่างช่วงต้นมกราโอ้เซเว่นไนท์นี่กูเละเทะเลยนะ โอ้แทบไม่ได้นอน
ออฟฟิศคือบ้านนะพี่นะ
เออเหมือนบ้าเลยวันนี้แม่งนอนออฟฟิศอ่ะไอ้เหี้ยตอนมกราต้นปีอ่ะ จำได้ ปกติค่าไฟที่หอก็ประมาณห้าหกร้อยอะไรอย่างงี้นะอยู่ออฟฟิศไอ้เหี้ยเหลือร้อยเดียว เหลือร้อยเดียวไม่ใช่อะไรกูไม่ได้กลับไปปิดไฟ <laughs> กูเปิดทิ้งไว้ไม่กินนอนอยู่นี่นึกว่าบ้านหลังที่สอง เจ เจ มอ ตรงข้าม เจ เจ มอ
สายนี่เลยนะ
สายนี่สายนี่สายนี่ปุ๊บตดเจอแยกใหญ่ปุ๊บเลี้ยวขวาตรงยาวติดชิบหายแน่นอน อ่าเดี๋ยวพี่คิมบ่นอีกแล้วพี่คิมบอกว่าเอ้ยมึงถ่ายมาน้อยๆนี่แม่งอยู่บนรถครึ่งชั่วโมงแล้วดูฟุตไปพี่ดูฟุตไปถ้าตอนนี้ดูอยู่ก็ดูต่อไป ไม่เลิกถ่ายแน่ๆไม่ยอมมาเป็นเพื่อนโทรไปตะกี้หญิงก็รับอีก อันที่จริงบ้านทอยนี่อยู่ชลบุรีใช่ป่ะ
ครับ
มาอยู่กรุงเทพได้เดือนสองเดือนนี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้โหเกลียดรถติดมากเลย <laughs> แม่งรถเยอะจริงนะกรุงเทพอ่ะอยู่ชนเงี้ยถ้าเกิดถ้าเทียบระยะทางจากหอผมใช่ป่ะ
อืม อืม
ถึงออฟฟิศอะอย่างทุกวันเนี้ยขับที่กรุงเทพเงี้ยชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแถวแถวนั้นอยู่ชลบุรีระยะทางแค่นี้แม่งสิบนาทีถึงแล้ว
อ๋อ ใช่เชียงใหม่เป็นเหมือนกัน ตะกี้ Google Map มันเหมือน refresh หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็แบบมันขยายใกล้มากจนผมเห็น เอ็ม อาร์ ที ว่าที่จริงแล้วไอ้ที่ที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที มากและที่ที่ที่เรามาเนี่ยมันก็อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที พอดีออฟฟิศเราอยู่แถว เอ็ม อาร์ ที มันขึ้นง่ายมากโง่วะเนี่ย เหี้ยเอ้ย เอารถมานั่นแหละครับเรียบร้อยฮะควายแท้ๆ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่
เราอะ วันนี้ <laughs> ไอ้สาววันนี้กูโดนบังคับมาไอ้เฮียเอ็กโทรมาทำเสียงอ้อนวอนพี่ผมผมไม่มีใครเลยพี่ไม่มีใครมากับผมเลย
กระทันหันเหรอ
ผมอยู่คนไทยผมไม่ได้มีคิวมาตรงนี้นี่ดูชุดผมสิเข้าตีมพวกคุณที่ไหนล่ะอ่านี่เดี๋ยวโค้ชถามหน่อย
ว่าครับ
อ่า cooking รอบที่แล้ว feedback เป็นไงบ้างครับ
feedback ดีมากครับทุกคนบอกว่าอาหารน่ากินมาก
อาหารน่ากินมาก
เออขนมขนมน่ากินมากแล้วก็บอกว่าโนแบบว่าผอมมาก
จ้า กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
คุณเอง
ไม่ไม่เราเราเข้าใจแต่ว่าเรากำลังพยายามจะลดน้ำหนักนะ
เฮ้ยคืออ้ำเชื่อจริงๆว่าโนทำได้ อีกสามสิบปี
อ๋อ เอาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ลดปีละโล
เดี๋ยวเจอตอนผอมเพรียว
เย
โอ้ยผมบอกเลยว่าตอนโนผอมเนี่ยนะฮยอนอานี่ชิดเลย
เจชิดไหน
ชิดในอ่า
อ๋อ โนแหวกเข้ามาอย่างนี้เลย
แหวกเลยอ่า
ตอนนี้เป็นทยอน
ให้ย่อนให้ย่อน
บอกกับคุณผู้ชมหน่อยว่าเราจะไปกินอะไรกัน
ตอนนี้เราจะพาไปกินหม่าล่า กี่บอกลดน้ำหนัก เอ้ยมันแห้งๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยลดเดี๋ยวค่อยลดมากินหม่าล่าก่อน
ไงหม่าล่าเป็นไง
พี่อ้ำเคยกินหม่าล่าปะ
ไม่เคย
หม่าล่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบว่ามาจากประเทศจีนนะ รู้สึกว่าจะเป็นพริกที่เผ็ด แต่อันนี้โนยังไม่แน่ใจข้อมูลเท่าไหร่ แต่ชอบ เคยกินครั้งแรกที่เชี ชียงใหม่หน้าวอร์มอัพคือเผ็ดมาก
โอเค
คือเผ็ดแบบจนลิ้นชา แต่ว่าร้านร้านนี้ไม่ได้เผ็ดเท่าขนาดนั้น
อ๋อ
แต่ว่าอร่อยรสชาติอร่อย
โอเค
เพิ่งมากินเหมือนกัน ชอบชอบ
หมาล่านี่มันเป็นชื่อชื่อพริกหรือมันเป็นชื่อวิธีการทำอาหาร
ชื่ออะไรคะพี่ เป็นชื่อพริกค่ะ เป็นชื่อพริก
อ๋อชื่อพริกนะ
ใช
มันเป็น่ภาษาจีนใช่ไหม
ใช่
หมาล่า
มาล่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ เผ็ดชา
นี่ผมรู้อีกคำหนึ่ง
คือ
หมาล่าตะ
แปลว่า
เผ็ดชาใหญ่
เออโอเค
อ่า
มากินอะไรดี
อ่าเฮียไม่มีประโยชน์เลย
กินอะไรกัน
นี่
หมาล่า
มาแล้ว
มาล่านะ
มาละ
หมา
เคย
เชียงใหม่นะ
ล่าตะ
กินยังเคยกินยัง
เคยกินแล้วเชียงใหม่เชียงใหม่ฮิตมาก
อ่า
เอ อ
อ่า
เผ็ดมาก
เป็นภาษาจีนหมาล่าเตาชวายา
ใช่เหรอ
จิงกับว่ายาชอบยี่หล่อจะมาจ้าฉุบ
โอ้โหเดี๋ยวพี่กิมตัดนะใจเย็นใจเย็น
เอาล่ะล่ะโทษโทษโทษทีมกูขอโทษนะ แต่วิธีการแกล้งคนตัดนะจากคนตัดด้วยกันเองแกล้งไงรู้ป่ะให้เสียงมันซ้อนกันเยอะๆพูดดิพูดเอา
อะไรนะอะไรนะ
จะเอาจะ
เออ
พี่
โดนนะตลอดตลอด
ยกออกทั้งกอง
อ่ะวันนี้เราจุดประสงค์คืออะไรล่ะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปะ ไอคิมตายแน่นอนถ้าโดนเงี้ย
สรุปวันนี้พี่มาทำอะไรคะ
มาทำอะไรกัน อันนี้ต้องอธิบายก่อนอันนี้
อ่า
อ่ะ
มาเจอพี่เจ็ดกับพี่โนที่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้นัดมาก่อนเจอบังเอิญเสร็จปุ๊บเนี่ยที่จริงอ่ะผมวันนี้ต้องมาถ่ายกับพี่หลุย
อ่าบังเอิญ
แต่พี่หลุยอยู่ไหน
อ่า บนเวท
เวที
ี
นั่นไง แล้วก็ถ่ายกับใครอ่ะเหลือคนเดียวไงโอ้ต้องโทรหาพี่อ้ำด่วนเลย
เออ
โอ้โห
เออ
มาช่วยกัน ดีได้พี่เจ็ดพี่โนมาช่วยก็สบายแล้วทีนี้เราก็สำเร็จเทเมาได้ ทิ้งงานให้คนอื่นถ่ายทำเลย
เรามาลองก่อน
ยังไม่เคยกินเหรอ
ลองก่อนมา ไม่ใช่ มา
หวาน
หวานเหรอ
ไหนไหนไหนลอง
เย็นหมดแล้ว
หวานจริง หวานเผ็ดใช่ไหม
หวานเผ็ดหวานเผ็ด
เดี๋ยวนะขอด่าหน่อย
อะไรนะ
ไม่ที่ไหน
ไม่ในทอย
เช่ามาเหรอ
ของมัน
ของมันใช่ไหมมึงเป็นคนเก็บหรือเปล่าไม่เนี่ย ผมบอกเลยนะครับผมไม่เคยทำบริษัทผมก็ไม่เคยทำฟ้าใสทำเนี่ยผมยังด่าเลยพี่ทำไมพี่ทำอย่างนี้เดี๋ยวหัวมันหักเพราะอะไรเพราะผมโดนคนคนนี้มาคุณอิสระฮาตากไอสัตว์อ้ำไอ ใครเก็บไม้อย่างนี้ ไอเดี๋ยวมันก็หักหมดอีก แม่งไม่เคยรักษาของเลยอีก อันนี้คุณอิสระอิสระ
นี่คือพี่อิสระจ้ะ
นี่ครับวิธีการที่ถูกต้องนะฮะหัวตรงนี้มันบอบบางมากนะฮะอ่าอย่างนี้
มามา
แล้วก็มัดอ่า
แล้วก็เมื่อกี้คือลืมเลย
อ๋อ
อย่าให้ไม้มันงอหักเข้าใจไหมมา
อ่า
ตอนนี้เราไม่ได้เจอกันนานผมอยากถามว่าคุณเอ็กซ์เนี่ยชีวิตในสตูเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานดีฮะเรียกว่าเหมือนเดิมฮะ
ผมดีใจตอนนี้คุณเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว
อ่า
ตอนนี้เอ็กซ์เป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว
ตอนนี้ซูเปอร์สตาร์
คือแบบผมบอกเลยว่าแบบเอ็กซ์เนี่ยนะป๊อปมาก ผมไปสตาร์บัคนะผมถามรู้จักเอ็กซ์ไหมเขาบอก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
มันรีบเล่นก่อนเลย
<laughs> ตอนนี้เนี่ย
เรื่องอะไรครับ
ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ไม่ไปข่าวหน้าฟีดรายการใหม่ดูยังดูยัง
เอาดูดูดู
ดูดูนะ
โอ้ผมชอบมากผมนี่ติดตามเลย
อ๋อ
นะฮะ รัฐบาล
พี่ครับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปผมโดนแบนนะ
ผมรักเขามาก
อ๋อ
ผมรักพวกอ่านะ ลุงลุงประยุทธ์มาก
อ๋อครับ
แกเก่ง
แกเป็นไงบ้างฮะกูไม่พูดแล้วพี่เอาคัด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 อ่ะเรื่องอื่นละเรื่องอื่น
ดี
เย้ยพี่กินบ่นแน่เลยแม่งจะถ่ายเหี้ยอะไรมากันเนี่ย
เป็นไงมั่ง
โอ้แหกมากพี่กว่าจะมาถึงนี่ออก
ทำไมอ่ะ
มันหลงทางมันหลงทาง
ออฟฟิศ หกโมงรถติดกับหลง
เห็นเห็นอะไรบ้าง
เห็นเห็นรถทหารรถทหาร
เรียนรถทหาร
รถมีรถทหารด้วยเหรอ
มีรถอยู่ข้างหน้า
รถทหาร อยู่หน้างาน
อ้าวไม่ใช่
อ๋อ
มาทำอะไรอ่ะ
ของงานเหรอ
ไม่ไม่กูไม่ได้เอามาประดับไอ้สัตว์
เอาเหรอ
อ้าวอ้าวเฮีย
มึงบ้าเปล่าเอารถทหารมาประดับไอ้เหี้ย
เขาดักหน้าทางเข้าเลย
ดักทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขามาตรวจเขามาตรวจตาความสงบสุข
ไม่รู้ ผมก็นึกว่าเขามาตรวจพี่
ไม่รู้ไม่เห็นมีใคร
อ้าวโดน
อ๋อเหรอ
ทหาร
แน่เลย
อ๋อเขามันรั่วพี่เปล่าเนี่ยชอบช่วงนี้ชอบ
โดนอะไรอ่ะโดนอะไร ไม่
ทำ
ออกข่าวอะไรช่วงนี้
ข่าวหน้าปงหน้าฟีดนี่คุณหมิ่นอะไรเขาเนี่ยเนี่ย
อ๋อเขาเล็งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ รอรวบงานสาธารณะเนี่ย รวบเลยหนีไม่ทัน
ดูทันไหมเนี่ยมาดูอะไรทันบ้าง
ดูทันทัน
ทันทันคู่บีคิงบีคิงอ่า
ดูคู่ไหนบ้าง เอ๊ะ
อ่า
ทันบีคิง
ทานคู่เด็ดพอดี
อยู่นู่นเลยไกลเลยฟังเอา
เออ
<laughs> อยู่
ดีแล้วล่ะไอ้คนมันเยอะคนมันเยอะคนมัน
นั่งอยู่กับตุ้ยนุ้ย นั่งอยู่กับตุ้ยนุ้ย
คนประมาณ
อ่าคนมาเยอะ
สองพันกว่า
แล้วทำไมเปลี่ยนมาไทยที่เนี่ย
ก็ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เอาไปเลย
ขี้เบื่อ
เอาจริงๆได้ป่ะจริงๆได้ป่ะ
เอามา
ก็จริงทำไมอ่ะที่เก่ามันเพดานมันเตี้ย
เอา อ๋อ
มาเป็นฮิปฮอปปะเนี่ย
เต็มที่แล้วพี่
นี่
นี่คือ
แค่นี้
อันนี้อันนี้มากสุดละ
ไอ้เดี๋ยวขอขอดูเสื้อข้างในขอดูเสื้อข้างใน
ดูเสื้อหน่อยนะ
อ่าเปิดเปิดโชว์เขาหน่อยดิ
ดูเสื้อข้างใน เย้แค่ mixtape
น่า
mixtape หนึ่งเก้าเจ็ดสอง
เขายืมเสื้อพี่มาเปล่า
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฮิปฮอปเนี่ย
เฮ้ยพยายามสุดแล้ว
พยายามสุดแล้วเสื้อนอกเสื้อนอกนี่เป็นไง
เดี๋ยวกัน เสื้อนอกร้อนยิบหาย ใส่มาทำไมอ่ะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวแม่งถอดออกเอวลอยเสื้อสั้นเสื้อสั้น
อ๋อไม่ใช่
<laughs> อย่า
พิตตี้พิตตี้พี่เอ็ก
วิตี้ละ
พิตตี้สิ่งไรนี่
อ่ะ เข้าไปคุยได้เลย
คุยเลยคุยแบบว่าเบียร์รสชาติเป็นยังไงครับ
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ป้อนผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าผมอยากกินเบียร์จากเต้า
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไม่ใช่นี่นะ
ไม่ใช่ ไอ้เต้าไอ้เต้าผลิตเบียร์
อ๋อไอ้เขาเรียกถัง
อ๋อ
อาถังเหรอ
ถังถังถังเขาไม่เรียกเต้า
อ้าวโทษโทษโทษผมเข้าใจผิดตลอดเลย
แม่แต่มาถึงนี่บ่นนิดนึงบ่นนิดนึง
เนี่ยเลย ทำไม
แม่งก่อนเข้างาน ถึงปุ๊บโดนรวบตัวเลย
ทำไม
กล้องเข้าไม่ได้ครับกล้องเข้าไม่ได้ <laughs> แม่ไม่คุยไว้ก่อนเลยนะบอกให้มาถ่าย
เอามึงไม่บอกว่าผมเพรสครับผมเพรสดูชื่อผมด้วยอย่างเงี้ยมึงต้องขิงขิงเขาก่อน
ผมบอกกันแล้ว อ๋อ
บอกเฮ้ยเฮ้ยเพรสตอนแรกกูมาเขาจะไม่ให้กูเข้าเหมือนกัน
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้คุณเป็นพิธีกร กูเดินมากูจะทะลุทะลุกาดทะลุเยี่ยมากาดดึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ยกูบอกเฮ้ยกูพิธีกรกูจะไปเวทีไอ้สัตว์ นี่เนี่ยฮิปฮอป นี่เป็นฮิปฮอป นี่เป็นฮิปฮอปวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ถอยมาแล้วเหรอโหนี่ผมเล็งมานานแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามคุณนี่เดี๋ยวตาม
อะไรอ่ะ ดูมันแต่งตัวก่อนมึงดูมันแต่งตัวแล้วมันจะให้มันมาวิจารณ์แฟชั่นที่อะไรแต่งตัวตัวเหมือนคุณลุงอายุเจ็ดสิบไอ้สัตว์
อันนี้ อ่า ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติหน่อยนึงเดี๋ยวเราไม่ขึ้นนั่งร้านละ
อ่า อ๋อ
กัดกระจกก่อน
เล่นตัวเองก็ได้ไอ้เหี้ย
แต่พี่หลุยเขาสั่งมา
อ๋อพี่หลุยเขาสั่งมา
ผมไม่ชอบเลยผมทำงานแบบนี้ไม่ถนัดผมไม่ค่อยชอบคุยกับผู้หญิงผู้หญิงอะไรมากมาย
อ๋อชอบคุยถนัดผู้ชาย
อ๋อไม่ได้โอเคอันนี้นะครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงนะฮะระหว่างน้องคนนี้นะฮะกับน้องตากล้องเนี่ยพี่คิดว่าคนไหนน่ารักกว่ากันเอาความน่ารักอย่างเดียว
ตากล้องน่ารักกว่า
หนึ่งแต้มขอปืนนะฮะ ถ้าสมมติว่าเนี่ยจะให้น้องคนนี้เขาทำหน้าให้เพิ่มความน่ารักเนี่ย แล้วคะแนนจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวผมให้เขาทำแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะทำดิ
ผมต้องทำเหรอ
เออหนึ่งสองสามเร็ว อ่ะ
ตกละเขาอีกอะ
พี่มึงเอากูมาขายอ่ะเนี่ย วันนี้มีคำถามง่ายๆนะจะถามว่าระหว่างน้องเอ็กซ์กับน้องตากล้องเนี่ยคนไหนน่ารักออกกันขอคะแนนความน่ารัก
คนนี้ค่ะ
ไปไปเลยไอ้เหี้ยกลับบ้านงั้นเดี๋ยวผมให้น้องเขาแก้ตัวให้หนึ่งให้น้องเขาทำหน้าแบบหน้าตาน่ารักดึงคะแนนให้หนึ่งแล้วเดี๋ยวดูว่าคะแนนเปลี่ยนไหมโอเคให้เวลาหนึ่งสองสามทำ เป็นไงครับ
คนนี้น่ารักค่ะ
กลับกลับกลับ เป็นไรครับพี่ บีดอยู่ในคออันนี้ที่เห็นพี่มิตรเขากล้ามใหญ่นี่ไม่ใช่อะไรนะเอานุ่นยัด
เอานุ่นยัดมา
สวัสดีช่อง rubsarb ครับผมมิตรจากวง Double Tap นะครับก็อยากจะเชิญชวนช่อง
ใช่
rubsarb นะครับไปเล่าเรื่องผีในรายการ ที่เพิ่งทำกัน
แล้วพี่ตอนนี้ช่องพี่ทำอะไรบ้างถามเลยดีกว่า
อ่ะก็เวลาว่างก็จะไปขอน้องอ้ำมา train กล้ามให้เพราะมีมีวิชาหลายวิชาที่ยังไม่รู้ช่องวันนี้ก็สงกรานต์นี้ปล่อยเพลงไปสามอันแล้วคือเพลงสาบานกับพี่แล้วก็ เพลงให้สสส
อ๋อ
ชื่อ
ผมเห็นอันนี้ผมเห็น
เออชื่ออะไรนะ
จำชื่อเพลงไม่ได้แต่ผมเห็นแล้วมันมันขึ้นบ่อยผมกด skip ตลอดเลย
ขอ ขอได้ไหม
ขอได้ไหม
แล้วก็ซาวด์แทร็กให้ภาพยนตร์
มีเพลงเพลงหนัง
อ่าเรื่องกับเพลงกำมือซาวด์แทร็กให้หนังเรื่อง Oversize ทลายพุง
เออ
ว่างๆว่างๆเดี๋ยว collab ช่องกันครับ
ได้ครับโอเคครับพี่พี่แบมพี่พี่ผมครับเอาพี่แบมดีพี่อ้าวรายการจบพอดีเลยไป
เดี๋ยว อะไรเหรอ
พี่แบมตัวหนาขึ้นมากเลยพี่
ช่วงนี้ก็บลักอยู่แล้วก็ลินไม่ทันก็อ้วนอะไรไอ้ซัด
ขายช่องนี้หนึ่ง
ได้เลยครับเราก็มีทั้งเบอร์ตองนะครับแล้วก็ sideline
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอันนั้นขายช่องเหรอโทษทีโอ้เอ้ย
Double Tap Beatbox แฟนเพจ
ครับแล้วก็ YouTube ช่อง Double Tap Beatbox นะครับเข้าไปดูเลยเดี๋ยวเราจะมีรายการทั้งสอน beatbox เนาะบาร์บาร์ต่างๆมากมายเข้าไปดูแล้วกันเดี๋ยวรอดู
ช่องนี้ด้วยเพิ่งเปิด ลืมชื่อช่อง
ไอ้เหี้ย
Double Tap Double Tap Cover
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ตอนนี้มันมืดมากเลยเฮียอยากจะถ่ายรายการกลางคืนไอ้เฮีย
ก็กลางคืนไง
เอาเหรอแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง rubsarb นะ
และอย่าลืมติดตามช่องฟิตจังชั่นนะครับ
เอาฟิตจังชั่นนี่รายการดี
พี่พี่พูดเองไม่ได้ไงเดี๋ยวกระดากปากนะ
ไม่ได้กระดากปากฟิตจังชั่นฟิตจังชั่นฟิตจังชั่น
อ๋อเหยียดแค่เฮ้ยพี่มาขายของในช่องเหรอ
แน่นอน
พี่ tie-in เหรอๆเขามีหมดเอ้า
ผม tie-in สุด เอ้า เฮ้ยโน่
โปรดิวเซอร์ใหญ่
นี่คือเฮ้ยแบตจะหมดแล้ว
อะไรเนี่ยมาแล้ว
นี่คือรายการถ่ายอะไรดีรายการถ่ายอะไรดี
อะไรดีเราจะไปถ่ายไปเก็บขยะกัน
นี่เดี๋ยวนะคนตอนนี้นี่กระแสของนีโน่มีคู่เนี่ยแรงมากตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตนี่ gossip กันใหญ่เลยโอ้โหนีโน่มีแฟนแล้ว
ช่วงนี้ก็ครับก็ คือดี
ตกลงยังไงครับเป็นแฟนกันหรือเป็นเป็น
ทาง ดี เอส ไอ ก็ยังไม่เปิดให้วัด
นึกว่ามันจะบอกตอนนี้ผมติดงานพี่เขาอยู่สามตัว
เฮ้ยเฮ้ย
จริงว่า วันนี้มาทำอะไร
มาเป็นคนคนถ่ายเพราะว่าพี่หลุยอะบังคับบังคับให้ทำ
ไปลาลาแฟนๆก่อนลาแฟนคลับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ฮะดูคลิปดึกก็ตอนคืนนะราตรีสวัสดิ์ฝันดีวันนี้ปิดรายการแล้วเหรอ
ปิดรายการแล้ว
เอ้านำโดยคุณเอ็กซ์
ไม่นำอะไรผมฮะเขาจับฉลากมั่วฮะแล้วตอนนี้ที่จริงผมต้องมาถ่ายกับคุณหลุยฮะแล้วเขาอยู่ไหนฮะเขาอยู่บนเวทีฮะ